สวัสดีครับอยู่กับนายเท่กุดานทุ่มไทย Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับ โอเคครับผมก็พาพี่น้องนะครับมา ลงอ้อยครับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับพศสองห้าหกหก โรงงานก็ จะมีการ ทำการปิดหีบนะครับล้างหีบ ในรอบ สิ้นเดือนนะครับ ก็ น่าจะเป็นรอบแรกครับ โรงงานล้างหีบรอบรอบแรกเนาะ กับโรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะครับผม ส่วนลานก็จะหยุดรับอ้อยในวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ ยกจากหกล้อครับผม มาขึ้น เทรลเลอร์นะครับหัวลาก อันนี้เขาก็จะเรียก เรียกเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนเรียกเป็นตับเป็นก้อนนะครับ ในหนึ่งหกล้อก็จะมีสลิง ก้อนละสามเส้นนะครับ ถ้าเป็นรถยาวก็ประมาณสามเส้น ครับอันนี้เป็นอ้อยยาว ส่วนอ้อยสั้นก็จะประมาณสองเส้นนะครับ เวลาถอดสลิงเนี่ยก็ต้องดูปลายสลิงดีๆนะครับ เวลาแมคโครยกเดี๋ยวมันจะไปดึง คล้องคล้องเข้ากับไอ้เท้านะครับเนี่ย อันตรายมากครับ มันเคยมีประวัติมีคนเจ็บมาแล้วครับ เวลาปลดสลิงออก ไม่ดู เท้าตัวเองนะครับไปเหยียบ บ่วงสลิงอีกข้างหนึ่งนะ แมคโครยกขึ้นมันก็ รีดเอาเท้าไปด้วยครับ ดีที่หยุดทันเนาะ ดีที่คนขับแมคโครไหวพริบทันนะครับไหวพริบดี อย่างนั้นนี่มีขาดแน่นอนครับ อันตราย สำหรับปีนี้ก็เป็นปัญหากับชาวไร่ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับค่าขนส่งเนาะ รู้สึกว่าจะพุ่งขึ้น เป็นเท่าตัวนะครับ ราคารถบรรทุกจากลานไปโรงงานนะครับผม ใช้แมคโครกดก็แน่นดีครับได้น้ำหนัก แต่ถ้าเป็นรถคีบนี่ ก็จะ ไม่เท่าแมคโครนะครับเพราะว่าคนละน้ำหนักกันเนาะ ครับ วนมาอีก เอขณะนี้ผมก็อยู่บนรถสิบล้อนะครับ <laughs> สูงเลยทีเดียวนะครับ บนสิบล้อครับ ไม่รู้จะ ได้ลงหรือเปล่า จีเต็มรถเหรอพี่น้อง แล้วตัวเองก็รถใหญ่ด้วยครับ ส่วนที่เขาลงก็เข้ามาก่อนนะครับแต่ว่าผมชั่งน้ำหนักไว้แต่เมื่อวานนะครับ แต่ผมมามาหลังเพื่อนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลง ไม่รู้เขาจัดคิวยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมักครับผม ตามสบาย อันนี้น่าจะเป็น อ้อยงอนะ ดูฟูๆนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นคนตัด ปีนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแมคโคร จากปีกายเป็นสีเหลืองนะครับปีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสีเขียวนะครับ โกเปโก้เนาะจากจากปีกายอ่าโคมัสุครับ เอ็น พี ซี นะปีกาย ปีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นโกเบนะครับ สองร้อยเหมือนกันครับผม สำหรับบ้านผมนี่รถขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับ รถขนาดสองร้อยนี่ถือว่าใหญ่ ถ้าเป็นกลางๆก็หนึ่งร้อยยี่สิบนี่ เป็นตัวกลางครับ บ้านผมก็ใช้กันประมาณนี้เนาะใหญ่กว่านี้ก็ไม่ค่อยมีใช้เท่าไหร่ครับ ว่าค่อนข้างจะกินเชื้อเพลิงมาก กับราคาน้ำมันทุกวันนี้นี่โอ้สุดยอดครับ แต่ตัวนี้น่าจะประหยัดนะครับโกบี ก็จะเป็นที่หนึ่งของเรื่องความเร็วนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ อาจจะนะ ได้ยินคร่าวๆมาเขาคุยกันเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นรถตัดครับ ก็ ยังไม่ได้ลงสักก้อนครับผม อยู่บนสิบล้อนะครับใส่มาเยอะกว่าเพื่อนด้วย บรรยากาศรอบๆนะครับก็ เริ่มตัดเสร็จไปกันหมดแล้วนะครับเนี่ย รถอ้อยก็ไม่มีสักคันครับผมไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเต็มแล้วครับเนี่ย หัวลาก เอาโอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณที่รับชมก็สวัสดีครับ